สวัสดีค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์ทุกๆคนนะคะ แม่หมอมาบอกดวงเหมือนเช่นเคย เป็นสัปดาห์ที่3จากวันที่ 15 ถึง 21 พฤศจิกายน 2563 คนเกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ คุณได้ไพ่ กงล้อแห่งโชคชะตานะคะ อันหน้าไพ่บอกถึง โชคลาภที่ดินมรดกค่ะ และความร่ำรวย เมื่อไพ่นี้ปรากฏ ดวงชะตาที่เคยอาภัพอับจนก็จะดีขึ้นนะคะ มีโชคลาภเข้ามาอยู่ไม่คะอย่างไม่คาดฝันค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลงของชะตาชีวิต ไปในทางที่ดีขึ้น เป็นช่วงดวงดีของคนเกิดวันอาทิตย์ได้มาถึงแล้วนะคะ ฟังคำทำนายค่ะ มาเรื่องการเงินคนวันอาทิตย์ ในสัปดาห์ที่3นี้นะคะ ช่วงวันเวลาที่ผ่านมา การเงินจะเป็นอย่างไร เมื่อคุณผ่านมาถึงวันนี้ได้ ขอให้รู้สึกยินดี ยิ้มรับช่วงดีๆด้านการเงินเลยนะคะ ตลอดสัปดาห์นี้ คุณสมหวังดั่งใจหวัง ทั้งโชคลาภการติดต่อเจรจาเรื่องการเงิน ก็ได้ผล การเงินคล่อง ทั้งรับทั้งจ่ายค่ะ มาเรื่องการงานคนวันอาทิตย์นะคะ การงานดำเนินไปแบบสะดวกราบรื่น มีความสำเร็จให้ได้เห็นชัดเจน สิ่งดีๆด้านการงานได้มาถึงคุณแล้วล่ะค่ะ คุณจะพบความสำเร็จตามที่คาดหวังในสัปดาห์นี้ ธุรกิจก็จะมีการขยับขยาย ได้ผลกำไรให้ชื่นใจ คนทำงานประจำก็ได้เลื่อนขั้น มีตำแหน่งดีๆเข้ามานะคะ ความรักค่ะ ความรักคนวันอาทิตย์ คนโสดคนม่ายจะดูดีมีเสน่ห์ เพราะคุณน่ะเป็นคนใจดี จะมีคนเข้าหา มีรักดีๆให้เลือกค่ะ คนครองเรือนความรักก็ราบรื่นตลอดสัปดาห์นะคะ สุขภาพจะอ้วนขึ้นค่ะให้ระวัง เมื่อคุณอ้วนขึ้นความดัน หรือเบาหวาน ก็อาจจะมานะคะ ให้รักษาสุขภาพในช่วง7วันนี้ ควบคุมอาหารให้พอดี และถ้าเป็นไปได้ก็ออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ค่ะ ในคลิปต่อไป อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่